สวัสดีแหละครับทักทายเด้อนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่อำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับทางด้าน YouTube เด้อนะครับ มาเบิ่งหน้าการหน้างานกันต่อครับ เป็นหน้างานทางด้านอ่างเก็บน้ำชลประทานหนองช้างใหญ่คือเก่านะครับพี่น้อง ผมมาสู้สองขั้นครับมือนี้ ซันนี่อีกคันหนึ่งนะครับ ทำการรับดินนะครับพี่น้องจากหกล้อนะครับเออ ผมมาสุ พี ซี สองร้อยสิบ ที สิบ เอ็ม ศูนย์ นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับพี่น้อง ของทางด้านค่ายโคมุสุนะครับ ขั้นจอด แสะดำก็มีครับดินติดหลายครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่ง เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบครับ กำลังถอยเข้ามา ใส่ดินนะครับใส่บ่หลายนะครับพี่น้องใส่หลายบ่ได้ครับไปบ่ได้นะครับพี่น้องใส่หลายก็ได้ กระบะอลูมิเนียมนะครับ อันนี้เป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องเป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับ กระบะยาวสี่เมตรนะครับพี่น้องต่อเป็นรถชิ่งหน่อยนะครับเป็นรถยางเจ็ดนะครับพี่น้อง เป็นรถหนาหน่อยนะครับ เป็นรถหัวเล็ก ประมาณนี้นะครับพี่น้อง บ่ค่อยสิได้ส่วนไปเลยนะครับสำหรับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับกระบะใหญ่แต่ว่าขิงหน่อยนะครับเป็นกระซี่หน่อยนะครับ เอามาดู เอฟ ซี สี่ เจ ตัวแรงนะครับของทางด้าน โตโต้ดัมซิ่งนะครับพี่น้องโอ้ ถอยแบบชิวๆเนิบๆนะครับไปแล้วไปแล้วหอดบางเทบอกอุ้ยสุดกักครับพี่น้อง แน่นอนแน่นอน ต่อโต๊ะดำซิ่งนะครับทางด้านซื้อเฟซเพิ่นนะครับพี่น้อง ซื้อเหรียญเพิ่นก็คือซื้อโต๊ะอันละคิดว่านะครับ กับท่อลั่นๆนะครับ กระบะข้างขาข้างทางนี่ แถบเลียดพร้อมเด้นะครับบ่ธรรมดาคือกัน <laughs> เหลี่ยมตาอยู่นะครับ ไปแล้วครับ จอดกันหลายคันครับพี่น้องรถดำมันหลายคันนะครับมันได้จอดถ่ากัน ใต้ดินนะครับพี่น้องได้จอดถ่ากันหลายคันก็เลยแบ่งๆกันแลนนะครับ จอดแน่แลนแน่นะครับพี่น้อง มาเป็นทางด้านการรับดินนะครับของโคมัสุและกาซานี่นะครับ ฟังทุนเป็นซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่นะครับ เป็นทางด้านอาจารย์ลอยนะครับพี่น้อง ส่วนขั้นกลางโจมดินอยู่หันกาเป็นอาจารย์หนึ่งนะครับเมโคโซไซตี้นะครับเป็นคนมาขับ control นะครับพี่น้อง บ่ธรรมดานะครับฝากฟังท่านไหนเป็นอาจารย์ลอยเป็นคนมาขับ control ซานี่นะครับ อ่ะมาดู N เอ็น พี อาร์ บอแมน เอ็น พี อาร์ เอฟ อาร์ อาร์ ส่วนตัวแล้วครับโอ้ยมาหันนี่กับพวกพันนะครับพี่น้องประธานอภัยเดอร์นะครับ เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับโอ้ ตัวแรงขึ้นกันนะครับ กระบะยาวสี่เมตรนะครับ ใส่ดินบ่ไหลนะครับพี่น้อง เพราะว่าใส่หลายเดี๋ยวไปบ่ได้นะครับทางมันนวมนะครับ ทางหนืดจริงๆเลยนะครับ ฝั่งทางด้านนี้เป็นเสียดำนะครับเป็นคนมาขับ control นะครับลูกไส้หลาครับเองเลยนะครับพี่น้องบ่แม่นลูกไส้หลาแม่นเหรอ <laughs> ลูกไส้ใหญ่บ่นะครับของทางด้านเสียหน่อยนะครับพี่น้องหอจกโชคถาวรนะครับ ครับเองเลยบ่ธรรมดาคือกันนะครับนี่ก็ได้ ได้ทุกรถนะครับ ตัวแกหน่อยครับ โอ้ขอประทานอภัยเด้อนะครับพี่น้องอาจจะย้อนแสงแน่นะครับ อ่ะมาดูคันต่อไปครับ เป็นฮิโน่เมกาซีดีห้าร้อยนะครับ ทหารเป็นคนขับครับ <laughs> คันนี้เป็นรถประกอบนะครับพี่น้องนี่เป็นรถประกอบนะครับว่างเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี นะครับ สองร้อยสิบนะครับโอ้ตัวแรงขึ้นกัน คันนี้ได้ไปทำการทดเฟืองท้ายมาแล้วนะครับพี่น้อง แต่ก่อนนี่เป็นรอบเร็วนะครับไปน้ำมูบ่ได้เด้นะครับ โอ้มือกับสั้นๆซะละบาทนี้ ขอท่านอภัยเด้อนะครับขันผ่าบนิ่งนะครับพี่น้อง มือสั่นครับพี่น้อง หิวเขาบ่ฮือแนวใดนี่ โพดกาแฟบ่ อ่ะไปเลยครับ คันนี้ก็เป็นกระบะสี่เมตรนะครับนี่สั่งต่อสี่เมตรครับ รถได้ประมาณปี ปีสองปีนี่แหละครับ อ่ามาครับพี่น้องมาเบิ่ง เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ จอดท้ายหุ่นเดียว รถไม้เกียนะครับคันเนี่ย มาเบิ่งมิซูกันครับพี่น้องกำลังถอยมานะครับ คันนี้เป็นมิซู เอ่อมิซู ไฟเตอร์นะครับหัวแคบนะครับพี่น้อง เบิ้งเพิ่นจะถอยผ่านบงเทบอนะครับ อ้าวอ้าวไปบออยู่บอบออยู่ครับผ่านบงเทอยู่ครับคันนี้ โอเคนะครับ ใครที่ จำได้นะครับคันนี้เป็นรถเสียเก่าเสียโอเล่นะครับ เป็นรถคันเก่าไอโอเล่นะครับไผอยู่โซนบันแก้งเหนือนะครับหูจักดีนะครับคันนี้ อ่ามาแล้วครับ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ ยังไม่ได้ป้ายเลยนะครับนี่ของไม่ไม่กับไม่อีหลีนะครับ ถุงบ่ทันแกะออกจากเบาะอยู่นะครับพี่น้อง เป็นรถทีมงานมาจากทางบ้านหัวเรือนะครับ กระบะบ่ทันหลอกเลยนะครับพี่น้องยางใหม่ๆอยู่นะครับสดๆร้อนๆ ทางด้านหกล้อแล่นดินอยู่นี่น้ำกันนี่อยู่มีประมาณสิบห้าคันนะครับพี่น้อง สิบห้าคันนะครับแมคโครตักดินอยู่สองคันที่เหลือรับดินนะครับ ใส่บ่หลายนะครับพี่น้องใส่อยู่แค่สามตักนะครับสามตักหน่อยนะครับ ไปแล้วครับตัวแรง ยังไม่ได้สอบถามเพิ่นนะครับว่าออกไปโดนปานใดนะบ่น่าสิเกินอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ใหม่อีหลีครับ อีซู เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบนะครับ ไปแล้วนะครับ อ่า มาดูที่เด็ดของทางทีมงานครับ คันนี้ไผยีส่วนปทุมราชสิจักดีนะครับพี่น้องว่ารถผู้ใดนะครับ <laughs> อ่าส่วนผมนี่คุณตาดีนะครับ กับเจ้าฮีโน่ เอฟ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ้าวพี่ยับลูกพี่ยับ สีเขียวใบตองอ่อนนะครับสีเขียวใบตองโอ้สวยงามนะครับ โอ้แดดร้อนนะครับร้อนพอสมควรเลยแหละนะครับพี่น้อง ใส่แก็บหนาพร้อมนะครับบังแดดนะครับ กระบะนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเอ่อประมาณประมาณนะครับประมาณว่าที่สามเมตรแปดสิบนะครับค่ะ คือสิว่าไก่เคียงสุดอยู่ดอกนะครับพี่น้อง <laughs> ไปท่อเป็นแปดสองนะครับ ไปแล้วครับไปใส่ดีอีกแล้วนะครับ โอ้แดดห่อนแห้งนะครับพี่น้องห่อนอีหลี หน้างานอำเภอเมืองสามสิบเด้อนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละนะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพระจากพี่น้องพระสกรนอกนะครับ คลิปหน้าคลิปในยังหยังสีมาบอกจาสู่พี่น้องเดี๋ยว พยายามสิเอาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพระจากพี่น้องไปสกอนนะครับใครที่เขาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์ให้น้ำแน่นะครับกดแชร์ให้น้ำพร้อมนะครับพี่น้องลากันไปด้วยกับเจ้าฮีโน่ เอฟ ซี ซี เจ สีเขียวนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอนนะครับสวัสดีครับ